ถ้าพี่สุ่มได้ผลหลักล้านมันคือเรื่องจริง แต่ถ้าไม่ได้หลักล้านเธอตอแหลนะเออ ยอมรับหัวจ่าซะด้วยฮะ <laughs> โอเคมาจะสุ่มให้ดู เอ๋ทั้งสองคนนี้ออนเกมอยู่คงไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะผมว่านะครับเพราะว่ายังไงซะพี่เข้าหุงเนี่ยน่าจะเล่นอยู่ในห้องวีเพราะงั้นแล้วเราจะเข้าไปในห้องวีกันครับปะ เอาทั้งสองคนอยู่ในห้องวีนี่โอ้เหมือนกับว่าจะแชทคุยกันอยู่ด้วยฮะน่าจะรัวพอสมควรไหนลองอ่านดูสิเข้ามาทำไมอีเตี้ยมึงนั่นแหละเข้ามาทำไมห้องกูเออใช่นี่ห้องเขานี่หว่าเข้ามาหาพี่อั๋นไงไม่อยู่ไม่คิดว่าจะเจอมึงอยู่นี่เจ้าของห้องเขาควรอยู่ห้องเขาป่ะก่อนเข้าห้องคนอื่นแหกตาดูบ้างนะก็จะมาหาพี่อั๋นอ่ะทำไมหรอรุนแรงเหลือเกินก็ดีนะที่มึงอยู่นี่อ้าวห้องใครล่ะกูมีเรื่องสำคัญจะบอกพี่อั๋นให้รู้ด้วยกันไปเลยเรื่องอะไรวะทักไปบอกเองดิในแชทน่ะก็อยากให้รู้ด้วยไงมีปัญหาไหมไม่อยากรู้แต่ผมเริ่มอยากรู้ละก็ต้องรู้ด้วยกันนะกูท้องกับพี่อั๋น What the fuck รู้ไว้ดูดีๆท้องกับใคร เหี้ยสร้างเรื่องชัวร์นี่คือเรื่องสำคัญกูไปนอนบ้านพี่อั๋นแล้วเหรอผู้หญิงผู้ชายล่ะสงสัยท้องใกล้คลอดละเดี๋ยวก็รู้เองแหละว้าวนี่ผมจะเป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ยพี่อั๋นมาละพี่อั๋นอยู่ไหนอะอยู่นี่แหละครับสร้างเรื่องเก่งนะเราอะสร้างเรื่องเก่ง เฮีย นี่มันวันอะไรครับเนี่ยเสกเจ้าเฉาะหอยมัน <laughs> พี่อั๋นอย่าพูดแบบนี้สิดีแล้วกูไม่พูดแรงกว่านี้มันดีแค่ไหนแล้ว วันนี้กะว่าจะมาให้พี่เข้าหุงแบกนะฮะลงดันนะฮะก็เอาเงินม่วงจะเอาเผาเงือกคืนนะฮะเย่ยินดีด้วยยินดีกับผีดิพี่เข้าหุงอยู่ไหนวะลูกของหัวเหลืองอะไรคือลูกของหัวเหลืองวะอะไรวะแล้วเธออยู่ไหนอะเธออยู่นี่เหรอเธอทำอะไรอะล่าเจ้าตามเคยฮะเดี๋ยววันนี้จะให้พาลงดันซะหน่อยนะฮะเราจะเอาเผาเงือกคืนเออลืมบอกท่านผู้ชมไปนะฮะไอ้เรื่องที่บอกว่าพี่เข้าหุง <coughs> ลิ้นจะพันกันละไอ้เรื่องที่บอกว่าพี่เข้าหุงเนี่ยโดนแฮ็กนะฮะจริงๆไม่ใช่นะฮะเหมือนกับว่าเขาจะเข้าเอ่อเกมไม่ได้เฉยๆเหมือนโดนแบนอะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่ผมไม่เข้าใจนะเห็นเขาบอกผมนะฮะ เออก็เข้าใจผิดไปว่าโดนโดนแฮ็กโดนนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยพี่จะไม่รับผิดชอบหน่อยเหรอมึงมานอนกับกูตอนไหน มาทำไมไปหาเมียนู่นพูดบ้าอะไรเนี่ยจะไปไหนก็ไปไปมิวไป ก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่นะอืมมาหาอีนี่ทำไมก็นี่แฟนผมอะทำไมผมจะมาหาไม่ได้อะครับแล้วหนูล่ะถ้าเป็นแฟนนุ่นก็เมียเหรอ เธอมันเป็นแค่คนหลอกลวงเข้าใจไหมเลิกมโนได้แล้วมาได้กันตอนไหนก่อนเฮ้ย พูดแบบเนี้ยพี่เสียหายนะน้องเออ ใช่ใช่เราเป็นเมียพี่อัน เดี๋ยวไปบอกพี่คิวเลยเจ้าแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปบอกพี่คิวเลยนับวันยิ่งนิสัยไม่ดี นี่จะมาปั่นพี่เข้าหุงอีกเนี่ยเออกูพิมพ์อะไรวะน่ะ <laughs> เอาเดินเรือ เอาเอา เหมือนจะไม่พิมพ์แล้วนะฮะ ไปเถอะพี่ขอร้องพี่ไม่รับผิดชอบหนูกูต้องรับผิดชอบอะไร กูต้องรับผิดชอบอะไรเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เจ้าเสกปะโทหนูเมียพี่นะกูต้องรับผิดชอบอะไรก่อนเอาโดนโดนเจ้าตีโอ้ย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 ตาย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 ยอมตายเพื่อเธอ ไปเลยเฉาะหอยอีมิวมันจะไปเฉาะที่ไหนลำอยู่อ้าวไปไหนวะล่ะ อ้าวอยู่นู่นกันนี่หว่า โอ้โหแล้วเสกเจ้ามาสองตัวเลย เจ้าจริงเจ้าปลอมวะเนี่ยเจ้าเสกใช่ไหมอ๋อเจ้าเสกหมดเลยอ๋อโอเค เอ้าเฮ้ยมันตีผมอะ เอ้าทำไมจบยากจังวะ เออ เอาเจ้าจริงนี่หว่าเอ้าอย่าดูว่าเจ้าปลอมปะโท แล้วก็ไม่พิมพ์บอกกันด้วยนะเอออยู่นั้นแหละออกไปจากชีวิตพี่ออกไปมิวออกไป ไปซะเงียบปากไปเลยอีเตี้ย ไปมึงไปเดี๋ยวนี้ยิงปืนจะสะบัดไปไป หนูเมียพี่นะทำไมเป็นคนก้าวร้าวได้ขนาดนี้ครับเนี่ยผมต้องไปบอกพี่คิวท่านผู้ชมครับนี่ช่องพี่คิวฮะ ไปพี่ต้องรับผิดชอบหนูไอ้เหี้ยจับมือกูยังไม่เคยเลย จับมือกูยังไม่เคยเลยหนูจะตามพี่ไปทุกที่ตามมาทำไมก่อนความหมายอ่ะเออตามมาทำไมก่อนผีวิญญาณหลอน <laughs> ผมมีวิธีนะที่จะทำให้พิสูจน์ความจริงครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะและเป็นเรื่องที่พิสูจน์ความจริงได้เพราะว่าท่านผู้ชมเคยเห็นผมทำมาแล้วนะฮะนั่นคือการสุ่มผลปีศาจงั้นเอางี้ ไปสุ่มผลกันถ้าเป็นเรื่องจริงมิวต้องสุ่มได้ผลหลักล้าน โอเคไหม แต่ถ้าไม่ได้ มึงมันคนโกหก หนูเพิ่งสุ่มไปเอ้าชิบหายแล้ว ผัวจ๋าสุ่มแทนได้ไหมเอาได้
Okay.
ได้โอเค งั้นก็ได้ ถ้าพี่สุ่มได้ผลหลักล้านมันคือเรื่องจริง แต่ถ้าไม่ได้หลักล้านเธอตอแหลนะเออยอมรับผัวจ๋าซะด้วยฮะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวสุ่มให้ดู เออ เออ บ้านะ เฮียหลักล้านหลักล้านจริงด้วยหลักล้านเป๊ะเลย เขาหุงสุ่มได้อะไร ไม่จริงกูไม่ใช่พ่อเด็กเด็กนั่นไม่ใช่ลูกกู ผัวจ๋ารับผิดชอบด้วยเรื่องจริงเห็นไหมผัวจ๋ารับผิดชอบด้วยเอาแล้ว ไม่จริง ไม่จริง ไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องจริงไม่จริงเว้ย ไม่จริงเว้ยไม่จริงผัวจ๋าผัวจ๋าบ้าเลยล่ะโอ้โอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วย เรียบร้อยเรียบร้อยเลยแล้วไปละ ไป กูไม่อยู่แล้วไอ้อะไรครับเนี่ยบ้าจริง ไม่อยู่แล้ว ลาก่อนไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องจริงเว้ย